สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำไข่เจียว ครัวจิ๋ว ตาหลิว ทำครัวจิ๋วกัน เดี๋ยวนี่คือน้ำมันพ่อใส่น้ำมันให้หนูหน่อย
อ่ะถือนี่ไว้ก่อน
โอเค
ใส่น้ำมันก่อน น้ำมันหน่อยเดียวก็พอลูก
กระทะเพราะว่ามันกระทะ เกลือ อันนั้นหนูกลัว อันนั้นจะทำไข่อะไรให้หนูเนี่ย
อ่าหนูทอดไข่เจียวไหมอ่ะ
ใช่ อันนั้นแต่ตามไข่เจียวฟูให้หนูเหรอ มือสั่นแล้ว เยอะแล้ว
พอแล้ว มันเยอะไป
เปิดไฟเลยไหม
เปิดไฟแค่เบอร์หนึ่งพอ
ไม่เอาไม่เอาเบอร์แรง
เบอร์นี้พอ
เบอร์แรงไม่ต้องเบอร์แรงหรอก มันร้อนยัง พ่อนะจ๋า หนูกลัว ตาหลิวกระทะไข่อยู่นี่
อืม
ไข่อะ
นี่เราก็มาตีไข่ก่อน
ตีแล้วแหละ เราตีไปแล้วเหรอพ่อ
ฮะ
ตีจะฟูแล้ว
ฟูแล้ว เดี๋ยวเราดูว่ากระทะมันร้อนยังแล้วก็จุ่มไปทีละหน่อย
ตีจน
ยังไม่ร้อนเลย
ยังไม่ร้อนเลย เชะเตะเลย เชะตีเลย
อย่าอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
น่าเล่น ไอ้อันนี้คืออะไร
นี่ไฟแรงสุดไงลูก
หรอ
นี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
หนูลองแล้วนะเบอร์สามหนูลองกดแล้วนะ เฮ้ยกระทะเริ่มแรงแล้วลองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูกลัว
กลัวอะไรกลัวมันกระเด็นนะ
อือฮะ
มันร้อนเลย
แต่นี้มันโค้งแล้วนะ
อืม
เทได้ยังไง หนูกลัวว่ามันจะล้นไหมอะ แม่หนูกลัวมันจะล้นอะ
ไม่ร้อนหรอกหนูก็ใส่ทีน้อยๆลูก
เดี๋ยวเราก็ตัดคลิปตอน
กลิ่นไหม้แล้ว
อืม
กลิ่นกระทะไหม้แล้ว
ไม่หรอกไม่ ยังไม่ ปักเลย มันจะร้อนอ่ะดิ
เฮ้ย พนายได้กลิ่นไหม้แล้วน่าจะน่าจะได้แล้วอ่ะ
กินเตา เตาใหม่ก็อย่างนี้แหละ
ควันมันขึ้นแล้วตัวเองควันโขเลย
เออก็มันกินกระทะ
มันเบาได้แค่นั้นใช่ไหม
เบาได้เนี่ยเบา
ควันโขมขนาดนั้นแล้วใส่ไปแล้ว
อ่ะ
ได้แล้วได้แล้วใส่ได้แล้ว
แล้วเราจะใส่ได้หน่อยเดียวพอ
อ่ะแล้วคนทำทำไมไม่มันไม่นี่หรอกลูกพ่อเปิดไฟเบาๆแล้วก็ใช้แบบว่าเป็นไข่คนก็ได้
อืม แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวทอดอีกรอบหนึ่ง อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิให้มันนั่นก่อน
จะเป็นไข่เจียวหรือเป็นไข่คน
หรือทำเป็นอะไรไข่อะไร
ไม่รู้ ไข่เจียว
เอาจานมาใส่ไง ไม่
พริกได้ยังอ่ะ พริกได้ยังอ่ะ
นี่หนูก็จับตรงนี้ไว้ที่
พลิกได้แล้ว
อ๋อ
มันจะฟูแล้ว
หนูกลัว เอ้ยมันจะเกลียวอยู่เลย
กลัวอะไรแล้วอยากจะเล่นให้แม่สั่งมา น่ะไข่ไข่ไอ้นี่แล้วไข่ข้นแล้วน่ะ
ยัง
ไข่ข้นเหรอ
เอ้ย ตักแล้วตักแล้ว
ทำไข่ข้นกินไปเลยนะ
พ่อหอมมาก
หอมมากไข่ข้นเลย
อ๋อ
หอมไข่เจียว หอมไข่เจียวเลยติดกระทะละ เริ่มติดกระทะแล้วเนี่ย ติดไหม ว้าว
อืมหอมไข่เจียวมากเลย
ว้าว ว้าว
เอาพริกให้นะ
นะฮะ
พริกเองเอาพริกเอง
พริกด้วย
โอ้น่ากินมาก
ว้าวน่ากินมากเลย
อืม
แม่น่ากินมาก
อืม เดี๋ยวอีกกระทะเอาเป็นไข่คนไหมมีหลายๆอย่างไง
อ่ะ
ไข่คนไข่ข้นอะไรอย่างเงี้ย
ไข่ดาวก็ได้
ไม่ดาวไม่ได้เราตีไปแล้ว
เราตีไปแล้วจะเป็นไข่ดาวแล้ว
จะเป็นได้แค่ไข่คนกับไข่ข้น
แล้วก็ไข่เจียว
ไข่คนก็คือพอเอาลงกระทะปุ๊บก็คนเลย
อันนี้เอาขึ้นมาสิเดี๋ยวมันร้อน ถือไว้
โอ้ตาหวิวตอนนี้เต็มไปด้วยกระทะ
เอาไหม เอาแล้ว เดี๋ยวพลิกกลับอีกทีนึง
พริกได้ยัง
เห็นไข่ เห็นไข่ป่ะ
ฮะ
นี่ไข่น้องเนิร์ดเห็นป่ะ ไข่เจียวน้องเนิร์ด
เดี๋ยวทอดอีกรอบ
เอาพลิกพลิกพลิกกลับลูก
พริกกลับแล้ว มา
ได้ป่ะ
เอานะ
อ่าแต่เอาไปงั้นแหละลูกอ่าแล้วก็พลิก
มันติดอ่ะ
ไม่เป็นไร โอ
อืมหอม้จังเลยไหม้แล้ว
กระเด็น
อะไร
ไม่กัน
น้ำมันกระเด็นหนูอ่ะ
<laughs> อย่าไปถิวมันสิ
กระเด็นใส่ตรงไหนลูก
เท้านิ้วเท้าแบบหน้าผากหนูอ่ะ
ถ้าหนูนั่งอยู่ใกล้ไง
เอากรอบปะลูก
พอแล้ว
เอาแล้วนะพ่อเอาขึ้นแล้วนะ
แล้วเล่นอีกไหม เล่นอีก
โอ้ย
ข้างนี้หน่อยเหลืองๆหน่อย ก็สวยนะเนี่ย แล้วกลัวอะไรกลัวน้ำมันกระเด็นลูก
ก็อยากทำ
ตอนแรกน่าจะปิดฝา พอแล้วมั้ง
อืม
โอเค
เอาเอาแล้วนะ
อ่ะฮะ อะไร
ไข่เจียวจิ๋ว
ไข่เจียวจิ๋วไข่จิ๋ว
อืมไม่ต้องไปที่ช่างขุยแล้ว โอเคป่ะ
ทำอยู่บ้านก็ได้
อืมไม่ต้องไปช่างขุยแล้ว
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แม่เราทำคลิปนี้เราเอาไปลง YouTube ได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวแม่พากย์เสียงให้
เราไปเราเอาไปทำ YouTube เราเอาไปลง YouTube เราได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ แล้วหนูทำสิ
แม่ ใน YouTube เราเนี่ยเราไม่ค่อยมีเลยนะ ว้าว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 
อีกอันหนึ่งเอาไข่อะไรจ๊ะ
ว้าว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 
มันนิดนึง
ไข่
นิดเดียวพอ
ไข่ข้น ไข่เจียวกับไข่ข้น หนูกลัวมากเลย ตอนเนี้ย หนูกลัวมาก ไข่เจียวฝีมือพ่อกับตัวเอง
ไข่อะไร อืม ใส่เลยไหม
คะ
โอเคไหม เทเปล่า
อยากลองนะ
โอเค
เทเลยมัน
อ่าอ่า
หนูนั่งห่างๆมันไม่กระเด็นหรอกลูก
หนูต้องเท เทดี พอมันเต็มกระทะหนูก็เอาออก เทดีๆดิเอาเทสิ
มันยังไม่กระเด็นใช่ไหม
หยดเลย
พอแล้ว
อืม อีกถ้วย
แม่ได้สามถ้วยนะ
อืม
แม่รู้ไหม
อ่าแล้วก็กินเลยนะ
อันนี้ อันนี้รู้สึกจะเยอะเลยเนี่ยลูก เดี๋ยวเรามันฟูขึ้นมาก่อนปุ๊บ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 
คน ไข่คน แม่เอาใส่กระทะแล้วก็คนใช่ไหม
อย่า อ่าอย่าเพิ่งอ่ะคนถ้าจะเอาเป็นไข่คนก็คนเลย
หนูจะเอาเป็นไข่คน
อ่าก็คน
โอ้มีไข่เจียวด้วย
อ่านั่นแหละถูกต้องแบบนั้นแหละค่ะ
ขนาดมันมีไข่เจียว
ค่อยๆคนให้มัน
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็สุกลูก
ให้
ค่อยๆคนพอเปิด
ให้
มันมี
ไฟ
ตรงมันสุกทั่วกัน
ไข่เจียว
พอเปิดไฟ
ก็เปิดไฟอ่อนไว้ต้องจับด้วยลูกมันมันร้อนหรือเปล่า
อ่อนไว้ ไม่ร้อน
อ่านั่นแหละ
เผ็ดมันบานเลย
มันเหมือนซุปเลยอ่ะ
อะไรลูก
เหมือนซุปเลยอ่ะ
เหมือนซุป
ก็ไข่คนไงลูก
ไข่คนมันต้องทำในโม่ไม่ใช่เหรอ
ทำในกระทะนี่แหละ
อ่ะใส่ไข่คน
ไหนพ่อดูดิ
หรือจะใส่อันเดียวกัน
ใส่คนละอันเดี๋ยวมันปนกัน
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห เหมือนตอนนี้เหมือนก้อนอะไรไม่รู้ว่าเพาะ
อ่ะไข่คนไง
โลลาเอมอนพิเศษ
ออมเล็ตนะ
ฮะ อะไรนะ
ออมเล็ต
คืออะไร
ออมเล็ตก็คือไข่เจียวไข่
ไข่เจียวไข่คนนั่น
โอ้ยก็คนไม่รู้จักอ่ะ
เอ้าก็ต้องรู้สิเรียน ภาษาอังกฤษมา
ไข่หนูไม่ได้เรียนว่าออมเล็ต
อ่ะแล้วกินไข่ที่โรงเรียนเขาเรียกอะไร
ไม่ได้เรียก เขาเรียกว่าเอก
เอ๊ะเอ๊ะนั่นมันคือไข่ลูกแต่ถ้าเป็นเป็นไข่เจียวไข่คนพวกนี้เขาจะเรียกออมเล็ต
แต่หนูจำได้คำหนึ่งเป็นเกี่ยวกับผลไม้นะแต่หนูจะเอาผลไม้ที่หนูชอบกินมากที่สุด
อืมมาละอ่ะเอาเทใส่นู่น
ฮะ
เอาเทใส่ชาม ยกไปเทเลยลูก อืม อืมเอาเลย
พี่ชายเปลืองชัวร์ เดี๋ยวไม่เป็นไรเขามีโฟมมาให้
อะไรลูก
นี่ไงเขามีโฟมมาให้
ที่ล้างจานลูก
ล้างจานนี่ไง
อืมเหลืออีกหนึ่งถ้วยเอาไข่อะไร
ไข่อะ
ไข่เจียว
เฮ้ยไข่เจียวไว้เลยละ
ไข่ข้นไข่ข้น
ไข่ข้นไข่ข้นเหรอ
ไข่ข้นกระทะมันต้องลื่น
ไข่อะไรดี
ไข่ข้นกระทะต้องลื่นกระทะติดเลย เจียวนั่นแหละลูก
ไข่เจียวเหมือนเดิมนะ
อืม
อืม โอเคเทหมดเลย
อยากเท อยากเท ตัว
ต้องกลัวเทไปเลยเนี่ย เอ๊ะ
สนุก เอากับตาดิ กับตาดิวตาดิว ตาดิวตาดิว อืมไข่ข้น อร่อยไหม ฝีมือลูก
อืมอร่อย
ฝีมือลูกอร่อย
อร่อยเหรอ
จริงเหรอ
อืม
ขอชิมหน่อย แม่มาทอดกระทะจิ๋วหนูก็ได้ แม่จ๋า มาทำมาทำ พ่อนะพริกได้ยัง
อืม
พริกได้ยัง
อ่าลูก
แม่มาทอด
ให้มันฟูขึ้นมา
มาทอดของหนูก็ได้นะ
ก็ทอดไปเลยจะกินกันกี่ฟองอะจะเอากระทะจิ๋วทอดปะล่ะ ถ้าไม่งั้นแม่จะทอดกระทะแม่แล้ว
เดี๋ยวพ่อทอดกระทะนู้น พ่อทอดไข่กรอบ
อืมพ่อก็มาทอด
โอ้โห อันนี้สวยมาก
เป็นแพนเค้กเลย
แพนเค้กเลยอ่ะเนี่ย แม่อันนี้มันแพนเค้กเลย
อืม
เห็นไหม
ว้าวสวยค่ะได้เลย
อืม ไฟมันอ่อนไป ของเราเอากี่ฟอง
อ่ะกระเด็นเลยกระเด็นใส่เท้า
สองฟอง เอากี่ฟอง
อ๋อพอแล้ว
พ่อนาพริกก็ยัง
เดี๋ยวก่อนลูกให้มันเหลืองก่อน
แล้วเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวเลยนะ ร้อนเปล่า อืม
ทำได้
ทำได้ป่ะแม่ต้องช่วยไหม
พริกได้ยัง
ก็ลองดิลองพลิกดิ
พ่อบอกว่าให้เหลืองก่อน
อืม เหลืองยังอ่ะ
เหลืองแล้วเหลืองหน่อยละ แต่
แซะให้มันอ่อน แซะเข้าไปตรงนู้นก่อนมันไม่หลุดเนี่ยขาดแล้ว
อืม ระวังมือ โอเคนั่นแหละ
ไม่เอานี่ใส่เลย
ก็ใส่ดิก็มาจับลูกอยู่
อันนี้ใส่ลงไป
อ่าแล้วไข่ไปมันคุณ
ก็นั่นไงก็ใส่ไปเลย
อันนี้ใส่ไปจานนี้ได้ไหม
อ่าได้ค่ะใส่ในจานนู้นเลยจริงๆใส่จานเดียวกันก็ได้หนูทำเองได้เลยนะ ระวังโดนมือ
ไม่ต้องพริกไหมอะ
หอมมาด้วย
อืม ทำไม ไม่เอา
อ๋อผักชีก็ต้องใส่
ใส่จานได้เลยไหมอะคุณพ่อคุณแม่
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
แม่
ผักชีก็ต้องใส่หอม
พนัท
ก็เห็นพ่อเขามีปกติบ้านเราไม่ค่อยมีหอมซื้อมาก็ไม่ใช้
อืม ใส่ถาดใส่จานได้เลยลูก
พริก
อ่า
อืมปิดเตา
เอาก้อนหนึ่งเลยก้อนนึงขี้เกียจเลย
แป๊บนึง
ปิดได้ป่ะ
เองเดินไปเอา
อ่าโอเค
ตะหลิว
ง่ายลูก
กดปิดโชว์โชว์โชว์ผลงานแล้วก็ปิดคลิปได้เลยเหรอ
ใครอะไรก่อนไข่เจียวก่อน นี่นะไข่เจียวสองอันเลยไข่เจียวสองอัน แล้วนี่ก็เป็นไข่คนนะ
ตะหลิวเอาคน
ไม่ใช่ตะหลิวบอกว่าให้เอาทัพพีพูดผิด
นี่คือ ไข่คนที่เราทำจากกระทะ
เออบวยใส่กระบวย
อ่ะโอเค
จิ๋ว นี่เลย บ๊ายบาย
กระบิวหรือกระบวย
บ๊ายบาย
โอเคเอานั่นแหละค่ะ
บ๊ายบาย
เราทำถึงเมื่อกี้สรุปไข่นะคะ
บ๊ายบายนะ